สบายดีพี่น้องสวัสดีสุขคนป้าเสียงหัวเพิ่นขึ้นมานั่นแท้ฮะ โหย เจ้าของวันเกิดเรานั่นเอง กจัดงานเลี้ยงให้น้องมินนี่นะคะสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อสวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ อ๋อหอ
หกปีบ่
แม่ ป้าตัวนี้ฮะนะ น้องมินนี่ บ่ได้ซื้อของขวัญให้หนูซั่นพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ว่างไปเวียกก็เลยแบบบ่ได้เข้าปักซองแล้วก็เลยบ่ได้ซื้อของ ของขวัญเดี๋ยวจะซื้อย้อนหลังให้หนูมินนี่นะ ป้า ตัว
ของไผอันนี้
อีร้อยไปขึ้นหันหน้ามา
เออ
แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ให้ให้ให้กินน้ำได้เด้อ
เอลซ่ากับตุ๊กตาหมีตัวใหญ่
ขอบคุณลุงกินหน่อยนะว่าขอบคุณลุงกินหน่อยนะว่า
บ่ได้เอาบักซองน้ำเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ ไปเวียกทะเมเพิ่นอันนั้นพี่น้อง บ่สบายก็เลยมา เมืองทะเม
กินกลางเดินพี่น้องเอ้ย
เพิ่งกลับมานี่ก็ได้
หิวแล้วเฮ้ยยำนั่งบ่ได้
ป้าทางนั้นน่ะนะ
ใส่ลายเลย
พญาภาพยำนั่งบ่ได้หิวแห้งแล้วสั่งใส่
มาตะลินน้ำแล้วก็รีบเพื่อมาเปลี่ยนเครื่องและสามีหนู
ใช้ซ้ำอันนั้นลูก
นี่แล้วก็ใส่อันนั้นมาซองว่ะ
มาน้ำลังมาจากหนูเยี่ยมก็ยังไม่มา
ทันทีมาทัน
อ้าวห้องเล่นน้ำก็รอจังหวะนี่เนาะ
อลีอัลลอ
ตั้งเวลาไว้เรียบร้อย
จักผัวไผยังว่าอยู่เป็นตะซังเป็นตะซัง
ย่อยลูกตาลนะนะ
ขยามเฮ็ดเวียกอะไรก็เล่นนี่ขยามมัน
จับนะ
ท่องท่องฟรีอะไรก็เล่นมาเอาไว้แล้วว่าผัวเจะคลองแล้วบัดนี้พี่น้อง
ยังออกไปหนอก
มณิกาเพิ่นเลี้ยงยำแล้วก็กุ้งนะคะ โอ้โหยำชามบักใหญ่เลยพี่น้อง
มีตก
อ้ายมีมีโต๊ะมีร่ม ตัวใหญ่ป้าสามีค่ะ อือ คือเป็นอย่างสั้นบัดนี้
มาเด้อพี่น้อง
ป้าดนี่นะสนใจตัวนี้นี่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 สนใจตัวเดียวนี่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 
ใจเยอะนี่
ค่ะ ใช่เจ้าว่าอยากได้ตุ๊กตามีน้อยนะคือเห็นมีน้อยซะ
นี่
อันนั้นบ่เป็นมีน้อยอันนั้นมันเอลซ่า เราจะมากินอ่ายำกินอัน กุ้งนำพี่น้อง เฮ้ย ยิกดิยิกดิ เป็นกากเธอเฮ้ย ใส่แขนนะเอ้ยเอ้ยโอ้ยเป็นตาตีเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยหุ่นนะโอ้ยโอ้ยหุ่นนะหุ่นนะ แซ่บบาสามีขา โอ้ยได้กินอะไรก็บอกอันนั้นนะเมียเนาะแซ่บเยอะ แซ่บเยอะแซ่บแพง ใช่จะว่าจะไปเล่นน้ำ บ่ใช่จะว่าจะไปเล่นน้ำ ได้กินอะไรก็บ่ตอบสามีนี่ก็ได้
โอ้ยขับท้อง
โอ้ยโอ้ย เห็นเด้เห็นเด้
เอาเด้อ
นี่ครบหกขวบ
ป้าติดเทียนแล้วค่ะ ติดเทียนแล้ว
คือบอกเสียบซ้ามันดอกอันนี้นะ
เมื่อแล้วกิน
สามดอก
ใช้กับสองสี่หก
เอาเมื่อเท่านี้ใช่ป่ะเขาเขาก็เลยว่าเขาให้แอบมากล่อง
ให้มา
หัวหายไรเนี่ย
สำนีหายได้ปีหกปีหก
หกปีหกดอก แต่นู้นสหาปีเขายังให้แค่สามดอก
ใส่หน่อยได้เยอะ
จักยังว่าอยู่ เขายังให้แค่สหาดอกหนึ่งได้อืม
เค้กสามก่อน
อ้า Happy birthday
มันแรงค่ะ
อ่ะลองเพลง
ตบมือแม่
เอา
อ่ะนะ
เบิร์ดบ่
อ่ะทำไมลอย
จ้องไหม
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
อธิษฐาน อธิษฐานปีหน้าก็ให้ได้ให้
อธิษฐานดีๆอธิษฐานดีๆโอ้ยบ่เห็นทั้งหน้าอย่าพาอย่าพาบ่เห็นทั้งหน้าซ้
บ่ได้เป่าสักลูกเทียนดับเลย
ำเอาดับไปเลยติ
ยัง
ยังเลย
อะติงบังมันเอาเป่าดีๆเป่าดี
มีไข่มุกนำเนาะ
ๆเออเป่าเป่าเป่าโอ้เอา เอาเอามาให้มาดับ โอ้เย่
ปาดเลยบัดนี้
ถ้ามีแล้วมีบ้าง
นี่
อ่า
เอามงกุฎออก
เอามงกุฎออก
เอาไปใส่หัวเจ้าของบัดนี้
เอามาต่อย
เอาใส่หัวเอาใส่หัว
ซุปใส่กระโจยนั่น
มันใส่โจ้ยบอกเพื่
เออบ่เปื้อนบ่เปื้อน
ลงเลย
เย้โอ้ เดิดมากคุณ
ตัวแดงตัวแดง
ไอ้เตยจักบาทเตยจักบาทกัน
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออหูดัง
เออ
เอาผูกแขนนะแม่ผูกเป็นแม่นะเว้ยผูกแขนให้ลูกก่อน แม่นะผูกก่อนแล้วเฮ้ย แม่มา
เออเนาะคุณแม่เนาะ
คุณแม่ที่สองเลย
ตัวแทนนะคะ ห้าร้อยอ้า
ทอดทองมายังเคย
ห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้ยเฮ้ยมัน
อาฟาเซตออกให้ยังก่อนนะนะ
จะห้ามขึ้นไปแล้ว โอ้ยลูก
นะ เขาจะพูดไง
นะบ่าวเบิดแหละมาตักเอา
ป้าดพี่น้องสิเบิดเลย ไอ้ดำไอ้ดำแซ่บติ
ซื้อเจ็ดสองออกเจ็ดสาม
ดูให้กินก่อนนะครับไปพูน
สามสอง
หารายได้คืน
อืม
ไปแม่
อันนี้คุณยายทางกรุงเทพค่ะแค่น้อย
วันนี้เป็นวันเกิดหนูมินนี่นะคะ วันที่หนึ่งอ่ากันยายนนะคะ อายุครบหกปีค่ะ
ไปไปคู่มือได้
ป้าซื้อเลขเบิดสองร้อยก็ยังว่า
แซน
มึงแสดง
เจ๊ซ้ายสิผูกใบควายบ่
มาของนี่เขาบ่มี
มินนี่ว่าบ่ให้กินเค้กว่าซั่น
ทงได้กับบ่มีทงได้กับบ่มีอันป้าก็ได้
ร้อยมีดนันผ่าปูให้แน่เฮ้ย
อัน
ซื้อเลขเบิดบ่แม่นว่าอีหลี
ผูเองแล้วมอนี่
ไปหนาวมึงเอ้ย
เงินซื้อเลขผัดมีเงินผูกแค่ล้านผัดบ่มีเนาะอือ
ไปกล้วยไปเดียวนี่ทงนี่
ซื้อเลขเบิร์ดบ่แม่นว่า
ไอ้ดำมาผูกข้างนอก
มีเงินทงสองร้อยซื้อเลขเบิดสาม
ตอนนี้คุณอากำลังจะไปผูกแขนให้หลานนะคะ
โอ้ยมันกองด่ากันนี่
เดือนเดือน
เค้กมาให้หน่อยกินก่อน
นี่ตัดเค้กตัดเค้กค่ะ
นี่สาวเอื้อยถึกน้ำบ่ใหม่นี่ถึกถึกน้ำบ่
ถึกน้ำบ่ใหม่โว้ยว่าได้จังใดอืม
เม็ดจมน้ำเม็ดยำแหลม
สบายดีอ่า
ทุกช่องค่ะ
เก็ดเด้
ตอนนี้ยืนค้ำหัวคุณอาอยู่เดี๋ยวนี้
ขอบคุณลุงลุงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
หัวพี่น้องข้างนอก
สาวละนี่ สาวละ นี่สาวละ
ซิมเบิ่งภาษาก่อน
มึงยังมีใบซ่าคุณยังว่ามีใบกล้วยใบเดียวอย่างไว้ในถุงนี่
ไม่โพดที่ว่านั่งกิน
มันบ่มีก็ยังว่าซื้อเลขเบิด
กันเลย
ยังกินหัว
แม่นความน้องดำอะไรผูกหน่อยโพด
มากินบักลายปุระสิปลูกตาพันนะ
ดำเลย
เฮาเด้อเฮากินกุ้งหาโต
ตัวละสองพัน ตัวละสอง
ตัวละสองพัน
มันแม่นบ่หาตัว
อืม
มันแม่นบ่เบิ่งเด้อเบิ่งนะจาน
บ่แม่ดอกหาโตนะก่อนร่อนอยู่ จะดูคุณอาผูกแขนหลานสาวนะคะ
อยากกินหลงผ่าเลยนะเว้ย
เอาเดี๋ยวจะเปิดไป โอ้ย
ใช่ลมขวา
มันได้มีแล้ว
อันนี้นะ
ก็เดี๋ยวเปิดแล้วมาให้เขาจับไปได้เบิ่ง
ป้า
บ่ก็เดี๋ยวหัวหน้าพันหนึ่ง
นอก
คุณป้าทางเมืองนอกพันหนึ่ง
อันนี้คุณอาอยู่ในเฮือน <laughs> คุณลุงอยู่ใน
เอามาลูก อันนั้นสิจับ
ถูกกินละถูกอ่าตาตีบักใหญ่เลย
ใช้มินี่ตัวของข่อยนะสองเปียงนะ
ของข่อยซ้ำเจ้าว่า
เออของข่อยสองเปียงเจ้าว่า
แขนนะคะ
โอ้ยเพชรเด้
เพื่อใส่ยังตัวนั้นโอ้ช็อกโกแลต
โอ้แต่แซ่บเว้ย
กินมันหน่อย
ขอยอยากตัวสีส้มๆนี่นะ
ว่าปาดเองนะ โอ้เด้อเฮ้ย
คุณป้าทางเมืองนอกเนี่ยคุณยาย
ที่มัดสามอีก
คุณยายทางกรุงเทพค่ะพันหา
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณคุณย่านะแม่ลูก
เอ้ยตัวนี้คือสิแซ่บ
เออตัดสิแซ่บไว้ตัวนั้นนะ
เค้กก่อนลูก
เอาลง
ขอบคุณอะไรด้วยค่ะคุณยาย
คือป่านหิลา
ที่ประทับก่อนนะเลย
ก่อนมาดังเดิม
สามก็สามสาม
ขอบคุณอะไรด้วยค่ะคุณยาย
เจ๊เอาหน่อยนึงก็ได้
ฝากเงินมา
เจ้าก็เรียกบุญ
นี่กล้องนี่กล้องนี่
เหนียวหอมๆเลย
น้อยค่ะ
วันเกิดหนูหน่อยค่ะ
ขอบคุณป้าทั้งเมืองนอกน้ำค่ะ
คุณป้าทำงานหนอกนะคะ
เพื่อทุกคน
ดีดีมีแห้ง
ดัง
ร่ำรวยค่ะ
ร่ำรวยค่ะ
โอ้
ค่ะ
หนูก็งามสีเดี๋ยวเจ้าแม่นะ
เจ้ากะเจ้ากะบ่บ่ว่าดอก
อิหยังกับซอยแม่นี่ก็ได้นี่ก็ได้
ยายค่ะ
เอ้ย
เราจะหายไป
ลูกโอเคค่ะเต็มตามเลย
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่ยันหอบเมื่อน้ำพออยู่
เราสิเมื่อนอนใช้มือแรงนะ
กูฮอด
จอซินอนนี่สองคืนได้จะหากระดานอนคืนเดียวหนึ่ง
คันนอนคันนอนละเงินน่ะมาจิ้งร้อยนะคะคันเมื่อพูดน่ะแม่นบางออนร้อย
พี่น้องค่ะขอตัวไปกินก่อนพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้
ไปกินบ้า
แม่น
จะมาแต่ไสเจ้าจังฮี
โอ้ยยังไม่ทันได้กินนะก็จะไปกินซะก่อนจะคำสามสี่คำจนอิ่มไปแล้วพี่น้อง
สูงห้องกูก็ตั้งอยู่แหละ
จนอิ่มไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาหนึ่งก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า